วิธีส่งรูปใน Line ให้คมชัดเหมือนต้นฉบับ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ How To Tricks ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับฝ่ายเช่นเคยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ฟ้ามีวิธีการส่งรูปใน Line นะคะ ให้คมชัดเหมือนต้นฉบับมาฝากกันค่ะสำหรับแอป Line นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นแอปที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะเพราะผู้ที่ใช้งานสมาร์ทโฟนหลายๆคนนะคะ ก็ได้ทำการติดตั้งดาวน์โหลดแอป Line ค่ะ เพื่อใช้ในการส่งข้อความและส่งรูปภาพเป็นต้นค่ะ แต่การส่งรูปภาพใน Line นะคะ ให้กับเพื่อนในห้องแชทในแต่ละครั้งนั้น ภาพที่เราถ่ายมาชัดๆนะคะ ก็จะถูกบีบอัดให้เล็กลงค่ะ เมื่อเรานะคะทำการกดส่งรูปภาพไปให้เพื่อนแล้วนะคะ เพื่อนค่ะก็จะเห็นภาพไม่ชัดและภาพแตกค่ะ ดังนั้นในวันนี้ค่ะรายการ How To Tricks ของเรานะคะ จึงมีวิธีการส่งรูปใน Line นะคะ ให้คมชัดเหมือนต้นฉบับมาฝากกันค่ะ โดยเรานะคะสามารถเลือกได้ค่ะ เวลาที่เราจะส่งรูปนะคะ จะส่งแบบปกติหรือส่งแบบต้นฉบับได้ค่ะ และวิธีการส่งรูปใน Line ให้คมชัดเหมือนต้นฉบับนะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราค่ะทำการอัปเดต Line ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนค่ะ ข้อที่2นะคะ ให้เราค่ะเข้าไปที่ห้องแชท Line ค่ะ เลือกที่รูปภาพค่ะ และเลือกรูปภาพที่ต้องการส่งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราแตะที่ต้นฉบับค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็จะสามารถส่งรูปใน Line นะคะ ให้คมชัดเหมือนต้นฉบับได้แล้วค่ะ หากไม่อยากพลาดทริคดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตาม How To Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ ได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน BUGABOO.TV ได้เหมือนเดิมค่ะ